สวัสดีค่ะ พบกับแม่เอ๋จากช่อง Chompu Kitchen วันนี้นะคะจะพามาทำเมนู กล้วยฉาบรสเค็มค่ะ วิธีการทำก็ง่ายๆนะคะ กล้วยน้ำว้านะคะ บางทีแบบ อุ๊ย สุกนะคะ หรือว่าแบบว่ามันออกเป็นเครือเนาะ เรา จะทานสุกอะไรเงี้ย เอาไว้ทานสุกบ้าง แล้วก็ ถ้าเกิดว่าทำทานไม่ทันนะคะ เราลองเอามาฉาบดูนะ ก็ ทำให้เก็บได้นานขึ้นด้วยค่ะ เป็นวิธีถนอมอาหาร แล้วก็ใครอยากจะทำขายสร้างรายได้ก็สามารถทำได้ ยังไงแล้วนะคะ ก็ตามไปดูคลิปวิดีโอนะคะ ในการทำกล้วยฉาบเค็มได้เลยค่ะ ส่วนผสมแล้ววัตถุดิบนะคะ ก็มีไม่เยอะเลยค่ะ ก็มี กล้วยนะคะ กล้วยน้ำว้าดิบเนาะ น้ำมันปาล์ม เกลือป่น ถ้าเกิดใครอยากให้แบบหอมเนยนิดๆนะคะ ใส่เนยหรือว่ามาการีนเพิ่มลงไปก็ได้ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนวิธีการทำกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ทำกล้วยก่อนเลยค่ะ กล้วยอันนี้แล้วแต่เราจะใช้นะคะ เราจะ ทำปริมาณเยอะหรือน้อย นี่เดี๋ยวเราทำแค่นี้พอวันนี้ นี้มันจะเป็นกล้วย แก่ที่ดิบแล้วนะคะ เอ้ย <laughs> กล้วยดิบที่แก่แล้วค่ะ นี่เรา ตัด ท้ายออกนิดนึงก็ได้ค่ะ เราผ่า นี่มันจะแกะยากกว่าที่แบบกล้วยสุกนะคะ เพราะว่า มันจะติด เปลือกมันจะติดกับเนื้อหน่อย เราบ้างๆนะคะ ไม่ต้องลึกนะคะ แล้วก็ เราก็ใช้มือหรือมีด นะคะ ค่อยๆแกะแงะออก ใช้มือก็ได้นะคะ เนี่ยนะคะ แกะอย่างนี้มันก็จะแกะง่าย อีกบ้างหนึ่ง นี่ค่ะ เสร็จหนึ่งลูกแล้วเราก็ทำลูกต่อไปเหมือนเดิมเลยนะคะ นี่เดี๋ยวเราตัดหัวตัดท้ายนิดนึงนั่นแหละนะคะ แล้วเราก็แกะลูกต่อไปเลยค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปแกะ กล้วยให้เสร็จก่อนเรียบร้อยก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราล้างน้ำใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็แช่ทิ้งไว้สักครู่ค่ะแล้วเราจะล้างเมือกล้างยางที่ติดกับกล้วยออกค่ะ แช่ไปแป๊บ แล้วก็ล้างน้ำเกลือนะคะ เททิ้งค่ะ แล้วก็ล้างน้ำเปล่าอีกรอบค่ะ ล้างน้ำเปล่าอีกรอบนะคะ อันนี้กล้วยดิบมันจะล้างง่ายกว่ากล้วยสุกเนาะ มันจะไม่เละเพราะว่ามันแข็งค่ะ เสร็จแล้วเราก็พักให้สะเด็ดน้ำแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วเดี๋ยวมาทำขั้นตอนต่อไปค่ะเสร็จแล้วนะคะ เราก็เตรียมไม้ใสนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีก็ใช้ มีด ปอกเปลือกผลไม้แทนก็ได้นะคะ หรือใช้มีดธรรมดาหั่นบางๆก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาสไลด์กล้วยกันก่อนนะคะ วันนี้จะสไลด์เป็นแบบลูกกลมเล็กๆเนาะ ใส่ถุงมือนิดนึงนะคะ จะได้เดี๋ยวจะกลัวบาดมือ นี่เราก็สไลด์เป็นแบบเล็กๆบางๆ เป็นกลมตามรูปกล้วยแบบนี้เลย หรือใครจะสไลด์เป็นแบบว่าแนวยาวแนวนอนแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้มันจะปรับได้เนาะ ปรับ แต่ส่วนมากคิดว่าใช้แบบคมเดียวดีกว่า อันนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกันไม่ถนัด เอาเลือกถ้าเกิดว่าใครจะซื้อ ตามร้านก็น่าจะมีขายนะคะ พวกอุปกรณ์ต่างๆ เอาแค่คมเดียวก็พอค่ะ ตอนจะหมดก็ระวังมือนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปทำให้เสร็จหมดก่อนนะคะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรา ใส่น้ำมันปาล์มลงไปเลยค่ะ ใส่เยอะๆหน่อยนะคะ ใครจะใส่ เนยเพิ่ม ใส่ใบเตยนะคะ เพื่อให้ กล้วยหอมๆขึ้นก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเรากระทะร้อนแป๊บหนึ่งค่ะ พอกระทะเริ่มร้อนนะคะ เราลองเทสดูก่อนก็ได้เนาะ เริ่มฟูขึ้นมาแล้ว ค่ะ เราก็ทยอยใส่นะคะ นี่มันจะอาจจะมีชิ้นติดกันบ้างเราคลี่ ค่ะ ให้กระจายนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่กรอบเนาะ ถ้าเกิดว่ามันซ้อนกันนะคะ ระหว่างทอดนะคะ เราใส่เกลือลงไปได้นะคะ สักประมาณนิดหน่อยปลายช้อน ลองโรยไปแล้วก็ลอง ชิมดูได้นะคะว่า มันเค็มแล้วหรือยังนะคะ แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือเวลาเราทอดไปเนาะในเนี้ยมันจะมีเกลือผสมอยู่เป็นระยะระยะนะคะ เราก็ คอยชิมหลังๆด้วยนะคะว่าช่วงหลังเราอาจจะไม่ต้องใส่เกลือเลยก็ได้เนาะเพราะว่า ในน้ำมันนี้มันจะมีความเค็มสะสมอยู่นะคะ ไม่งั้นกว่าจะเสร็จถ้าเราใส่ไปทุกครั้งเลยมันก็จะ เค็มเกินไปนะคะในกระทะที่เราทอดท้ายๆค่ะ พอเริ่มกรอบดีนะคะ เราก็ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมันเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทอดกระทะต่อไปเลยนะคะ ทอดครั้งต่อไปเราก็ใส่เกลือลงไปค่ะ ทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ ถ้าใครจะทานเลยเนาะก็ ทานได้เลย แล้วก็เก็บใส่ภาชนะปิดให้มิดชิด ถ้าเกิดใครจะทำขายก็รอให้เย็นก่อนนะคะ แล้วก็เราค่อยแพ็คใส่ถุงแล้วก็ซีลปิดถุงให้เรียบร้อยค่ะ กล้วยฉาบนะคะ เค็มรสเค็มนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดีกว่านะคะ เค็มๆมันๆ ไม่เค็มมากนะคะ ปรับเอาได้ตามที่ชอบได้เลยค่ะ ลองดูอันที่ซ้อนกันมันจะกรอบไหมนะ มันจะมีบางอัน <laughs> คลี่ไม่หมดนะคะ ก็ยังกรอบ ถ้าเราฝานบางๆนะคะ มันก็จะยังกรอบหมดเนาะ ถึงว่าเราบางอันเราคลี่ไม่หมด ยังไงแล้วนะคะ ก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ เป็น กล้วยฉาบเค็มนะคะ ง่ายๆ ทำทานก็ได้นะคะ ในครอบครัวหรือว่าใครอยากจะทำเป็นอาชีพเสริมอะไรเงี้ย ก็ลองเอาไปทำดู ยังไงแล้วนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เราพบกันใหม่กับแม่เอ๋จากช่อง Chompu Kitchen สวัสดีค่ะ